สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง ในคลิปนี้จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง Avatar The Last Airbender ต่อจาก part แรกนะคะ ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ แองคาทาร่า และซอกกา ได้เดินทางมุ่งหน้าไปยังแคว้นวารีเหนือ ระหว่างการเดินทางทั้งสามได้พบกับผืนป่าที่ถูกเผาจนราบคาบด้วยน้ำมือของแคว้นอัคคี แองรู้สึกหดหู่กับสิ่งที่เห็น และคิดว่าเป็นเพราะตัวเองที่ปกป้องทุกอย่างไม่ได้ พวกเขาตามหญิงคนหนึ่งไปในหมู่บ้านที่ใช้ชีวิตอยู่กันอย่างหวาดระแวง จากภัยของแคว้นอัคคี คณะสำรวจของที่นี่ได้ออกไปหาอาหาร แต่ก็หายไปไม่กลับมา แองจึงรับปากว่าจะช่วยตามหาและพาคณะสำรวจนั้นกลับมาให้ได้ ต่อมาทั้งสามก็เจอกับแท่นบูชาวิญญาณในป่า แองจึงใช้ที่นี่เชื่อมต่อกับวิญญาณดู และแล้ววิญญาณของแองก็ได้หลุดออกจากร่าง แต่ด้วยพลังงานของแองทำให้วิญญาณของซอกกากับคาทาร่าก็หลุดออกจากร่างด้วยเช่นกัน พวกเขาจึงได้เดินทางไปตามโลกแห่งวิญญาณ และพบกับนกฮูกวิญญาณแห่งความรอบรู้ที่สื่อสารได้กับผู้อวตารเท่านั้น มันเตือนให้แองรู้ว่าซอกกาและคาทาร่าเป็นเหมือนผู้บุกรุก และอยู่นานก็ยิ่งอันตราย อาจถูกกลืนกินวิญญาณ และทุกอย่างจะถูกเปิดเผยความจริงที่ทุกคนไม่อาจรับได้ แองบอกถึงความต้องการของการมาตามหาเพื่อนที่หายไป มันบอกว่ามีผู้อาศัยที่อยู่กระท่อมหินกลางป่า อาจจะบอกเรื่องเพื่อนที่หายไปได้ ให้เดินตามทางไปก็จะเจอกระท่อมนั้น มันเน้นย้ำให้ทุกคนจงอยู่บนทางเดินก่อนจะบินหายไป ทั้งสามจึงรีบเดินทางต่อ ทางฝ่ายอาซูล่าได้พูดยกย่องการทำงานของชาวที่สามารถตามหาตัวผู้อวตารจนเจอให้เจ้าอัคคีฟัง และขอกำลังพลสนับสนุนการทำงานให้กับชาว ซึ่งเจ้าอัคคีก็เห็นด้วย แต่ก็บอกกับเธอว่าคนที่เจอตัวผู้อวตารคือซูโกต่างหากนั่นแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวและความทุ่มเทต่อสิ่งที่เจ้าอัคคีต้องการเห็นจากผู้สืบทอดคนต่อไปสร้างความเจ็บใจให้กับอาซูล่าเป็นอย่างมาก ทางด้านซูโกกับนายพลได้เดินทางมายังหมู่บ้านที่ได้ข่าวมาอย่างผิดปกติว่ามีเด็กเล่นน้ำแข็งที่นี่เพื่อสืบหาตัวผู้อวตารต่อไป แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรมากนัก นายพลจึงได้ตัดสินใจใช้จูนทหารหญิงรับจ้าง ช่วยสืบหาตัวผู้อวตารให้ ตัดมาที่แองและสองพี่น้องได้ถูกสัตว์ประหลาดวิญญาณแห่งผืนป่าเข้าเล่นงาน ซึ่งทั้งแองและคาทาร่าไม่สามารถใช้พลังที่มีในโลกแห่งวิญญาณได้ ทั้งสามจึงถูกเล่นงานอย่างหนักและพากันวิ่งหนีไปคนละทิศละทาง จอกกาถูกมันซัดกระเด็นไปไกล ก่อนจะได้มาพบกับจิ้งจอกสามหางที่พูดได้ มันบอกเขาว่าสัตว์ตัวนั้นคือเหยไป เป็นวิญญาณที่เจ็บปวดมาก และบอกว่าความเจ็บปวดจะทำให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเอง และอวยพรให้เขาหายสับสนได้ในไม่ช้า และมันก็วิ่งจากไป ส่วนคาทาร่าตอนนี้กำลังเดินตามหาแองและซอกกา จู่ๆเธอก็ได้หวนกลับไปที่แคว้นวารีใต้และได้เจอกับแม่ เธอรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แต่แล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้น พร้อมเสียงตะโกนของผู้คน แคว้นอัคคีได้เข้ามาโจมตี แม่บอกให้เธอรีบซ่อนตัวและห้ามออกมาเด็ดขาดทหารแคว้นอัคคีบอกให้ส่งตัวผู้ควบคุมน้ำมาเธอที่แอบซ่อนอยู่พยายามใช้พลังควบคุมน้ำเข้าเล่นงานศัตรูแต่มันไม่เป็นผลเมื่อทหารเห็นความผิดปกติของน้ำก็บอกแม่เธอให้ส่งตัวผู้ควบคุมน้ำอีกครั้งแม่จึงบอกไปว่าเธอคือผู้ควบคุมน้ำเองเธอจึงถูกสังหารในทันทีในขณะที่คาทาร่าเห็นทุกอย่างอยู่ตรงหน้าแต่ไม่สามารถช่วยแม่ไว้ได้มันคือความรู้สึกที่เจ็บปวดและทรมานมากแล้วเจ้าสัตว์ประหลาดก็โผล่หน้ามาฝั่งซอกกาที่เดินตามหาทุกคนอยู่เขาหยุดลงตรงแอ่งโคลนเมื่อก้มดูมันกลายเป็นพื้นที่เต็มไปด้วยหิมะและเขาก็ได้พบกับพ่อและคนในแคว้นของตัวเองพอได้มาแต้มเครื่องหมายความเป็นผู้นำที่เข้มแข็งในการออกแล่นเรือฝ่าน้ำแข็งสำเร็จให้ซึ่งเขาจำได้เพียงว่าเขาเสียการควบคุมเรือและได้รับความช่วยเหลือจากบาโทน้องชายของพ่อแต่ทุกคนก็ยืนยันว่าทุกอย่างผ่านมาได้ด้วยดีและเตรียมที่จะฉลองความสำเร็จกันแต่แล้วเขากลับพบกับเพื่อนๆที่เก็บซากชิ้นส่วนเรือบางส่วนมาให้พร้อมทั้งพูดดูถูกเขาว่าไม่คู่ควรกับการทดสอบและถือว่าล้มเหลวด้วยซ้ำจากนั้นเขาก็ได้แอบฟังพ่อพูดกับบาโทอย่างผิดหวังว่าถ้าบาโทไม่ช่วยเอาไว้ก่อนเขาคงทำเรือล่มไปแล้วและตำหนิบาโทที่คอยแก้ตัวให้กับเขามาโดยตลอดและหวังว่าการพิสูจน์ตัวเองครั้งต่อไปเขาคงทำได้ดีกว่านี้และทุกคนจะสามารถฝากชีวิตไว้กับเขาได้จอกกาที่ได้ยินทั้งหมดรู้สึกผิดหวังเสียใจและเจ็บปวดเป็นที่สุดแล้วเจ้าสัตว์ประหลาดก็โผล่หน้ามาในเวลานี้แองที่เดินตามหาสองพี่น้องเขาพบกับแคว้นวายุอยู่ตรงหน้าแต่แองก็ฉุกคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันคือภาพลวงตาจึงหันหลังกลับก็เจอเจ้าสัตว์ประหลาดที่มีดวงตาเปลี่ยนเป็นใบหน้าคนแองทวงถามหาเพื่อนๆที่หายไปในขณะที่เจ้าสัตว์ประหลาดก็ทวงถามสิ่งที่แองขโมยจากมันไปด้วยเช่นกันมันจู่โจมไล่ล่าเขาจนวิ่งหนีมาพบกับกระท่อมหินกลางป่าเมื่อเข้าไปในกระท่อมแองก็พบกับกิยโซแองไม่อยากจะเชื่อว่ามันคือความจริงเขารู้สึกดีใจมากเมื่อได้พูดคุยกันกิยโซก็บอกว่าสัตว์ประหลาดที่แองเจอคือโคจอมโจรขโมยใบหน้านักล่าวิญญาณมันจะล่าวิญญาณที่หมดหวังกักขังไว้ในความทรงจำที่มืดมิดและพาคนที่ถูกล่าไปไว้ในถ้ำเก็บไว้จนกว่าจะพร้อมกินอีกครั้งถ้ากินวิญญาณใครคนนั้นก็จะหายไปตลอดกาลมันเป็นวิญญาณที่แกร่งกล้าและดุร้ายไม่มีใครเอาชนะได้แต่แองก็พร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเพื่อนๆของเขาเมื่อนึกถึงคำพูดโคว่าแองขโมยบางอย่างของมันไปกิยโซคิดว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับผู้ Avatar โรกุที่เคยปราบโคได้ซึ่งแองต้องไปเจรจากับผู้ Avatar โรกุเพื่อยุติเรื่องทั้งหมดนี้แต่วิหารของผู้ Avatar โรกุอยู่ที่แคว้นอัคคีซึ่งเป็นเรื่องยากแต่แองก็พร้อมจะเสี่ยงไปเพื่อช่วยเหลือทุกคนจึงรีบออกเดินทางในทันทีการเดินเรือของซูโกถูกสั่งให้เปลี่ยนทิศทางโดยชาวในตอนนี้มีสารจากเจ้าอัคคีแต่งตั้งให้ชาวเป็นจอมพลเรือที่รับผิดชอบการจับกุมตัวของผู้ Avatar ซึ่งเหล่าทหารบนเรือก็เชื่อฟังชาวทุกอย่างสร้างความผิดหวังและไม่พอใจให้กับซูโกเป็นอย่างมากนายพลได้บอกเหล่าทหารบนเรือถึงความจงรักภักดีที่ควรมีให้ต่อซูโก ตลอดสามปีที่ล่องเรืออยู่ด้วยกันแต่นายทหารกลับบอกว่าพวกเขาต้องทนกับคำพูดดูถูกเหยียดหยามไม่ให้เกียรติและการปฏิบัติที่แย่ๆจากซูโกมาโดยตลอดจนคิดว่านั่นไม่ใช่เจ้าชายของพวกเขานายพลตอบกลับเพียงว่าถึงซูโกจะดูหยาบกระด้างแต่เขาก็ผ่านอะไรมาเยอะมากและรู้เรื่องความเสียสละเป็นอย่างดีทางฝั่งแองได้เหาะมาจนถึงวิหารบูชาผู้อวตารโรกุในเขตของแคว้นอัคคีเมื่อเผชิญหน้ากับเหล่านักปราชญ์แองก็บอกเหตุผลว่าต้องการมาที่แท่นบูชาของผู้อวตารโรกุเท่านั้นแต่กลับถูกเหล่านักปราชญ์เล่นงานเพื่อหวังจับกุมแองหนีการไล่ล่าและได้รับความช่วยเหลือจากนักปราชญ์คนหนึ่งที่พาเขาไปยังแท่นบูชาแองจึงรีบเชื่อมจิตติดต่อกับผู้อวตารโรกุทันทีเมื่อพบกันจึงรู้ว่าผู้อวตารโรกุได้เอารูปสลักตัวแทนมารดาแห่งใบหน้าจิตวิญญาณโบราณที่กำหนดใบหน้าของทุกๆสิ่งมีชีวิตและนางคือแม่ของโคนั่นเองเมื่อรู้อย่างนี้แองจึงหยิบเอารูปสลักนั้นออกไปทันทีแต่เมื่อออกมาข้างนอกกลับพบว่าทุกคนนอนเป็นอัมพาตอยู่จุนทหารหญิงรับจ้างปรากฏตัวขึ้นและจับตัวเขาไปส่งให้กับซูโกและซูโกก็พาแองเดินทางเพื่อจะไปที่เรือในทันทีเช่นกันแองได้ขอร้องซูโกให้ปล่อยตัวเขาไปช่วยเพื่อนๆก่อนมีชีวิตคนรอความช่วยเหลืออยู่แล้วเขาจะกลับมาแต่ซูโกไม่ยอมระหว่างทางชาวและทหารได้ปรากฏตัวขึ้นเขาชิงตัวแองไปได้ด้วยกำลังคนที่มากกว่าซูโกจึงจำเป็นต้องยอมโดยชาวจะนำตัวแองไปขังไว้ที่ฐานที่มั่นโปฮวยที่มีกองกำลังแน่นหนาและแข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้แองถูกมัดมือและเท้าไว้ด้วยโซ่และแวดล้อมไปด้วยกองกำลังทหารจำนวนมากที่เตรียมจัดงานฉลองกันได้มีนักรบสวมหน้ากากแฝงตัวมากับรถขนเสบียงเขาเข้าจู่โจมเล่นงานทหารที่เฝ้าแองอยู่และช่วยแองออกมาด้านนอกแองได้ใช้พลังต่อสู้ร่วมกับนักรบหน้ากากทหารมีเป็นจำนวนมากเมื่อออกมานอกประตูฐานได้เขาก็สั่งให้นักแม่นยิงธนูยิงใส่นักรบหน้ากากจนล้มลงหมดสติแองจึงรีบใช้พลังควบคุมลมหมุนเวียนเป็นวงกว้างปิดการมองเห็นของศัตรูเมื่อเปิดหน้ากากดูก็พบว่าเขาคือซูโกนั่นเองจึงรีบพาเขาไปซ่อนตัวเมื่อซูโกฟื้นขึ้นมาทั้งสองจึงพูดคุยกันแองมีหลายเรื่องที่สงสัยเกี่ยวกับตัวของซูโกแองเล่าว่ากิยโซเคยบอกว่าเราจะมัวกังวลในความคาดหวังของคนอื่นไม่ได้แต่มันก็ไม่ง่ายสำหรับแองเพราะฐานะผู้อวตารย่อมเต็มไปด้วยความคาดหวังของผู้คนแองบอกว่าสิ่งที่เจ้าอัคคีทำมันผิดซูโกที่เป็นรัชทายาทสามารถทำดีแตกต่างจากเจ้าอัคคีและสามารถแสดงความเห็นใจได้เมื่อได้ยินถึงตรงนี้ซูโกก็รู้สึกโกรธเป็นอย่างมากเขาบอกว่าความเห็นใจคือเครื่องหมายของความอ่อนแอพร้อมกับยิงลูกไฟใส่แองทันทีแองใช้พลังตอบโต้จนซูโกหมดสติไปแองสัมผัสได้ว่าซูโกนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดอยู่ข้างในและน่าเห็นใจเป็นอย่างมากย้อนกลับไปในอดีตซูโกเคยถูกเจ้าอัคคีบังคับให้ต้องประลองฝีมือกับเขาเหตุเพราะซูโกได้เผลอไปตำหนิแผนการโจมตีที่จะใช้ทหารกองพล สี่สิบเอ็ด พลีชีพซึ่งซูโกมองว่ามันไม่เข้าท่าและเห็นใจพวกทหารเหล่านั้นเจ้าอัคคีจึงโกรธและทำโทษให้ประลองฝีมือกันถึงแม้นายพลจะทัดทานแต่ก็ไม่เป็นผลเจ้าอัคคีกดดันให้ซูโกต่อสู้อย่างจริงจังเมื่อซูโกได้โอกาสจะเล่นงานเจ้าอัคคีเขากลับยั้งมือเจ้าอัคคีจึงเป็นฝ่ายลงมือทำร้ายเขาจนได้รับบาดเจ็บที่ตาซ้ายเป็นรอยแผลให้เห็นจนถึงทุกวันนี้แล้วในตอนนี้แองก็ปล่อยให้ซูโกลอยไปกับเรือเล็กแล้วนายพลรอซูโกอยู่บนเรือใหญ่โดยหวังว่าเขาจะกลับมาอย่างปลอดภัย เวลานี้นายพลได้เล่าให้ทหารบนเรือฟังว่าสาเหตุที่พวกเขาต้องมาล่องเรืออยู่กับซูโกนั้นเป็นเพราะซูโกปกป้องทหารกองพล สี่สิบเอ็ด ให้รอดจากการถูกพลีชีพจึงโดนเจ้าอัคคีทำร้ายจนบาดเจ็บเขาถูกเนรเทศออกมาตามจับตัวผู้อวตารถ้าจับได้ถึงจะมีสิทธิ์กลับแคว้นและสั่งให้เขานำกองพล สี่สิบเอ็ด ที่เขาปกป้องเดินทางไปด้วยในฐานะลูกเรือนายทหารบนเรือจึงรู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่เคยทำตัวไม่ดีต่อซูโกไม่นานนักซูโกก็มาถึงเรือใหญ่นายพลดีใจเป็นอย่างมากที่เขาปลอดภัยท่ามกลางความดีใจและจงรักภักดีของนายทหารบนเรือที่เปลี่ยนไปหลังจากได้รู้ความจริงต่อมาแองก็ได้ไปโลกแห่งวิญญาณเจอกับโคอีกครั้งเพื่อช่วยเพื่อนๆเขานำรูปสลักมาคืนให้จากนั้นโคก็ยอมปล่อยวิญญาณของทุกคนออกมารวมถึงซอกกาและคาทาร่าคณะสำรวจก็ได้กลับบ้านกันอย่างปลอดภัยแองไม่ลืมที่จะไปหากิยาโซตามที่เคยบอกไว้แต่กลับเจอเพียงความว่างเปล่าเท่านั้นนายทหารบนเรือเข้ามาบอกซูโกกับนายพลว่าแอบได้ยินทหารของชาวคุยกันว่าเจ้าอัคคีกำลังส่งทหารราชองครักษ์มาจับตัวซูโกไปโทษฐานเป็นคนทรยศนายพลคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของชาวที่รายงานเจ้าอัคคีว่าซูโกเป็นคนไปช่วยลักพาตัวแองออกมาจากฐานที่มั่นโปฮวยจึงบอกให้ซูโกรีบหนีออกไปโดยเรือเล็กแต่นั่นกลับเป็นกลลวงของชาวเขาหลอกพูดให้ทหารนำข่าวไปบอกซูโกแบบนั้นและแล้วซูโกก็พบว่าบนเรือเล็กนั้นเต็มไปด้วยระเบิดทันใดนั้นก็เกิดเสียงระเบิดดังกึกก้องจนเรือพังย่อยยับในที่สุดแองซอกกาและคาทาร่าก็เดินทางมาถึงแคว้นวารีเหนือทุกคนต้อนรับพวกเขาเป็นอย่างดีแองได้เตือนผู้นำแคว้นถึงนิมิตที่เห็นว่าแคว้นถูกโจมตีผู้นำแคว้นไม่มีความกังวลใจใดๆในการเลี้ยงต้อนรับพวกเขาปรมาจารย์พระครูผู้ควบคุมน้ำผู้อาวุโสได้บอกให้คาทาร่าไปพบยาโกดาหนึ่งในครูที่ดีที่สุดของแคว้นเพราะเห็นว่าคาทาร่าต้องการฝึกฝนวิชาเป็นอย่างมากนั่นเองส่วนซอกกาก็มีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับเจ้าหญิงยูเอผู้นำจิตวิญญาณลูกสาวของผู้นำแคว้นวารีเหนือซึ่งซอกกาตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็นและดูเหมือนเธอก็มีความสนใจในตัวเขาอยู่ไม่น้อยเช่นกันแองได้บอกผู้นำแคว้นว่าเขายังไม่สำเร็จวิชาคุมธาตุอื่นมาที่นี่เพื่อเรียนรู้วิชาโดยหวังว่าคนที่นี่จะช่วยสอนวิชาให้ผู้นำแคว้นและพรรคครูจึงมีท่าทีผิดหวังและมองว่าไม่สามารถพึ่งพาผู้อวตารได้เลยต่อมาคาทาร่าก็ไปหายาโกดาตามที่พระครูบอกเพื่อเรียนวิชาแต่กลับพบว่านางสอนแค่เพียงทักษะการรักษาเท่านั้นและในแคว้นวารีเหนือไม่อนุญาตให้ผู้หญิงต่อสู้คาทาร่าจึงรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากทางด้านของแองได้มาขอคารวะรูปปั้นผู้อวตารคูรุกเมื่อแองได้เจอกับผู้อวตารคูรุกจึงขอให้ช่วยหยุดการโจมตีจากแคว้นอัคคีตามนิมิตที่เห็นและขอผู้อวตารคูรุกส่งพลังมาที่ร่างกายเขาเพื่อให้สามารถควบคุมพลังได้เหมือนอย่างที่ผู้อวตารเคียวชี่บอกแต่ผู้อวตารคูรุกไม่สามารถทำได้นั่นเป็นเพราะหลังจากที่คูรุกเป็นผู้อวตารเขาได้พบว่าเหล่าวิญญาณมืดกำลังจะข้ามจากเขตวิญญาณมายังโลกมนุษย์จึงได้ใช้ทั้งชีวิตต่อสู้กับเหล่าวิญญาณมืดนั้นเพื่อหยุดพวกมันทำให้ร่างกายเกิดความเสียหายอย่างหนักและถูกเล่นงานจิตใจจนไม่สามารถควบคุมสถานะผู้อวตารได้เขาได้สูญเสียคนที่รักให้กับโค นักล่าวิญญาณผู้ขโมยหน้าไป สุดท้ายคูรุกได้เตือนแองว่าการเป็นผู้อวตารต้องเดินอย่างโดดเดี่ยว ไม่อย่างนั้นคนที่เรารักจะต้องทุกข์ทรมาน และต้องแบกภาระเพียงผู้เดียวโดยลำพัง ในเวลานั้นซอกกาที่เดินตามหาคาทาร่าก็ได้มาเจอกับ ยู เอ อีกครั้ง และครั้งนี้เขาก็รู้ว่า ยู เอ คือจิ้งจอกที่เขาเจอในโลกแห่งวิญญาณนั่นเอง โดยเธอเล่าว่าตอนเธอเกิดมาแล้วป่วยหนักพอได้ขอร้องให้เหล่าวิญญาณช่วยชีวิตเธอเอาไว้ และวิญญาณแห่งดวงจันทร์ได้ช่วยชีวิตเธอตามคำขอ โดยอาบร่างเธอด้วยตัวตนบางส่วนของมัน แล้วฟื้นคืนชีวิตเธอ สีผมเธอก็เปลี่ยนไปในทันที ในร่างเธอจึงมีทั้งสองโลกคือ มนุษย์และจิตวิญญาณ เธอจึงมาเป็นนักบวชเพื่อช่วยผู้คนเชื่อมต่อจิตวิญญาณของพวกเขา และเธอสามารถเยี่ยมโลกวิญญาณได้ด้วยในความฝัน และแล้วเรือของชาวก็เข้าใกล้แคว้นวารีเหนือมาทุกขณะนายพลได้แอบมาบอกแผนของชาวที่จะเข้าโจมตีแคว้นวารีเหนือ จึงมีกำแพงน้ำแข็งแน่นหนาให้กับซูโกที่ว่ายน้ำหนีรอดชีวิตมาจากการระเบิด ซึ่งชาวดูมีความมั่นใจในชัยชนะ ที่แอบเก็บซ่อนบางอย่างไว้คนเดียว โดยไม่ให้ใครรู้ และดูเหมือนว่าเขากำลังจะร่วมมือกับใครบางคนอยู่แน่ๆ ตัดมาที่อาซูล่าในตอนนี้ เธอปฏิเสธขัดคำสั่งไม่ประลองกับคนที่เจ้าอัคคีเตรียมไว้ให้ และแสดงฝีมืออันยอดเยี่ยมให้เจ้าอัคคีเห็น พร้อมกับบอกเจ้าอัคคีว่าถ้าอยากทดสอบฝีมือเธอ ก็ปล่อยเธอออกไปทำอะไรข้างนอกดู เพราะเธอเบื่อและพอแล้วกับการแสดงฝีมืออยู่ในวังนี้ ตัดมาที่คาทาร่า ในตอนนี้ได้ท้าประลองฝีมือกับพักคูเพื่อแสดงให้เขาเห็นว่าผู้หญิงก็มีความสามารถสู้รบเช่นเดียวกับผู้ชาย โดยฝีมือที่เก่งกาจและทัดเทียมกันมาก แต่ก็ไม่ยินยอมให้เธอออกต่อสู้กับศัตรูอยู่ดี ส่วนแองได้บอกซอกกากับคาทาร่าว่าเหล่าผู้อวตารทั้งหลาย บอกเขาว่าผู้อวตารต้องแบกรับภาระเพียงคนเดียว และต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่คาทาร่าบอกว่านั่นมันคืออดีต ผู้ที่จะเขียนตำนานของแองได้ก็คือตัวแองคนเดียวเท่านั้น และเขายังมีเพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้างสู้ไปด้วยกัน แต่แล้วซากเขม่าไฟก็ปลิวลอยมาตกที่พื้นเป็นจำนวนมาก จึงรู้ว่าแคว้นอัคคีได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว ทุกคนจึงเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ แองและคาทาร่าบุกเข้าโจมตีบนเรือของแคว้นอัคคี และสามารถจัดการทหารบนเรือได้สำเร็จไปหนึ่งลำ แต่เมื่อมองไปที่มหาสมุทรก็พบว่ามีกองทัพเรือจำนวนมหาศาลกำลังมุ่งหน้ามาที่แคว้นวารีเหนือ ส่วนซูโกก็เตรียมหาช่องทางบุกเข้าเมืองของแคว้นวารีเหนือเช่นกัน เพื่อจะชิงเอาตัวของแองมาก่อนชาวให้ได้ โดยได้รับคำแนะนำจากนายพล ให้เขาสำรวจแนวชายฝั่งหารอยแยก และทางน้ำอุ่นที่ขับออกจากเมือง ในเวลาต่อมาแคว้นอัคคีได้เปิดการโจมตียิงลูกไฟเข้าไปในแคว้นวารีเหนืออย่างต่อเนื่อง เพื่อจะฝ่าแนวกำแพงไปให้ได้ ทุกคนพากันแตกตื่น ถึงเวลานี้คาทาร่าและเหล่าหญิงสาวในแคว้น ร้องขอร่วมต่อสู้ในศึกครั้งนี้ด้วยพระครูจึงไม่สามารถปฏิเสธความตั้งใจของทุกคนได้ ผู้นำแคว้นขอให้ซอกกาตามดูแลปกป้อง ยู เอ ซึ่งเขาก็รับปากว่าจะดูแลอย่างดีที่สุดเขาได้รับข้อมูลจากนักปราชญ์ว่าดวงจันทร์ในคืนนี้ไม่ใช่ดวงจันทร์ทั่วไป แต่เป็นดวงจันทร์น้ำแข็งที่เกิดขึ้นยากทำให้เส้นแบ่งระหว่างโลกสังขารกับโลกวิญญาณเบาบางลงชาววารีเหนือเชื่อกันว่าวิญญาณของพวกเขามาจากมหาสมุทรและพลังนั้นมาจากวิญญาณแห่งดวงจันทร์ซึ่งวิญญาณทั้งสองจะสละความอมตะเพียงปีละหนึ่งคืนเท่านั้นและแล้วผู้อวตารคูรุกได้ปรากฏตัวอีกครั้งเพื่อเตือนแองว่าสิ่งที่ชาวคิดจะทำจะก่อเกิดให้โลกเสียสมดุลและพลังของผู้อวตารจะจางลงต่อหน้าพลังของเหล่าวิญญาณแห่งธาตุทั้งหลายเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นทำให้เจ้าโมโมโดนแท่นหินหล่นทับและกำลังจะเสียชีวิตยูเอจึงรีบบอกให้ซอกกาพามันไปที่ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของแคว้นมีธารน้ำอุ่นที่หล่อเลี้ยงป่าแห่งนี้จากโลกยูเอพามันมาหยุดยังจุดที่นักบวชเคยช่วยชีวิตของเธอตอนป่วยเธอวางมันบนผิวน้ำสู่แหล่งพลังงานจิตวิญญาณทั้งหมดในดินแดนแห่งนี้เพียงไม่นานมันก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในขณะเดียวกับที่เรือบอลลูนได้ลอยข้ามกำแพงเข้ามาด้านในแล้วขณะนั้นซูโกก็ได้ใช้พลังระเบิดน้ำแข็งขึ้นมาเหนือน้ำด้วยเช่นกันซอกกาและยูเอแอบเห็นนายพลและชาวเดินลงมาจากเรือบอลลูนที่ซอกกาเป็นคนออกแบบให้ไซที่โอมาชูแต่ถูกแคว้นอัคคีขโมยไปต่อมาซูโกก็ตามมาเจอแองและคาทาร่าแองได้ขอให้ซูโกไปหยุดชาวแต่ซูโกไม่สนใจเพราะมุ่งมั่นที่จะจับตัวแองเท่านั้นคาทาร่าจึงบอกให้แองไปหยุดชาวส่วนเธอจะจัดการซูโกเองทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดแบบไม่มีใครยอมใครแองมาพบกับซอกกาและยูเอและบอกกับทั้งสองว่าต้องหยุดชาวให้ได้เพราะชาวคิดจะฆ่าวิญญาณแห่งผืนสมุทรและดวงจันทร์ถ้าอย่างนั้นทุกคนในแคว้นนี้ก็จะจบสิ้นแต่แล้วชาวก็ได้พบกับวิญญาณแห่งดวงจันทร์ในน้ำเขาจึงจับมันไปนายพลเห็นดังนั้นก็ได้พยายามหยุดการกระทำของชาวร่วมกับแองแต่สุดท้ายชาวก็สามารถสังหารวิญญาณแห่งดวงจันทร์ได้สำเร็จดวงจันทร์จึงดับลงความโกลาหลจึงเกิดขึ้นทุกอย่างดูเหมือนจะสิ้นหวังแล้วนายพลเข้าโจมตีเล่นงานชาวอย่างหนักที่ทำในสิ่งที่เลวร้ายจนชาวถอยหนีออกไปแองได้ใช้โอกาสนี้เสียสละตัวเองเพื่อช่วยโลกโดยมอบตัวเองให้วิญญาณแห่งผืนสมุทรอนุญาตให้ปล่อยความโกรธเข้าถึงตัวและเข้าถึงพลังของผู้อวตารซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ตัวตนของแองอีกแล้ววิญญาณแห่งผืนสมุทรที่เต็มไปด้วยความโกรธเข้าทำลายล้างศัตรูอย่างบ้าคลั่งทางฝั่งซูโกเมื่อได้พบกับชาวจึงเข้าไปเล่นงานด้วยความโกรธแค้นทั้งสองต่อสู้กันแต่แล้วชาวก็พลาดท่าซูโกต่อว่าชาวที่แย่งทุกอย่างไปจากเขาแย่งภารกิจล่าตัวผู้อวตารไปชาวสวนกลับว่าภารกิจของซูโกเป็นแค่เรื่องหลอกลวงที่เจ้าอัคคีหลอกใช้เขาเป็นแรงบันดาลใจให้น้องสาวที่หวังเป็นผู้สืบทอดคนต่อไปเท่านั้นพร้อมทั้งเผยว่าอาซูล่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการทำงานของเขาทั้งหมดซูโกไม่อยากเชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นเรื่องจริงเขารู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมากแต่ก็ยังไว้ชีวิตชาวและเดินหนีออกมาแต่ชาวกลับฉวยจังหวะคิดเล่นงานเขานายพลที่เห็นอย่างนั้นจึงสังหารชาวทิ้งทันทีในตอนนี้วิญญาณแห่งมหาสมุทรได้เข้าทำลายเรือรบของศัตรูไปจนหมดสิ้นทุกคนกำลังสิ้นหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นซอกกาบอกว่าต้องมีสักทางที่จะสามารถทำให้ดวงจันทร์คืนชีพได้ยูเอได้ฟังดังนั้นก็ขอบใจเขาเธอจูบลาเขาและใช้พลังควบคุมน้ำแข็งยึดขาซอกกาเอาไว้ก่อนที่จะบอกว่าเธอถูกวิญญาณแห่งดวงจันทร์สัมผัสเมื่อตอนเด็กจึงมีบางส่วนของมันอยู่กับตัวเธอและถึงเวลาที่เธอจะมอบมันคืนเธอได้นำร่างจิตวิญญาณแห่งดวงจันทร์ลงไปในน้ำพร้อมตัวเธอเกิดแสงสว่างจ้าใต้น้ำแล้วดวงจันทร์ก็กลับมามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งร่างยูเอก็หายไป แองที่อยู่ในร่างวิญญาณแห่งผืนสมุทรได้หลุดพุ่งขึ้นไปเหนือน้ำพร้อมมวลพลังอันมหาศาลที่รายล้อมรอบตัวสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนที่เห็นตอนนี้แองได้กลับขึ้นมาแล้วจากศึกสงครามครั้งนี้สร้างความเสียหายและผู้คนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากซอกกาขอโทษผู้นำแคว้นวารีเหนือที่ไม่สามารถช่วยชีวิต ยู เอ เอาไว้ได้ส่วนซูโกและนายพลที่ยังรอดชีวิตได้นั่งเรือเล็กมุ่งหน้าไปหาเรือใหญ่ต่อไปในขณะที่แองได้ยืนมองภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นพร้อมกับโทษว่าเป็นเพราะตัวเขาเองที่ล้มเหลวจากการเป็นผู้อวตารแต่ก็ได้รับกำลังใจจากซอกกาและคาทาร่าแองเริ่มเข้าใจในสิ่งที่กิยะโซเคยบอกว่าปล่อยวางอดีตซะไม่งั้นจะไม่มีอนาคตเขาจึงต้องเริ่มเดินหน้าฝึกวิชาควบคุมธาตุต่างๆต่อไปต่อมานักปราชญ์ได้มารายงานเจ้าอัคคีว่าแคว้นวารีเหนือได้รับความเสียหายอย่างหนักแต่กำลังของแคว้นอัคคีก็ยึดเมืองไว้ไม่ได้ผู้อวตารก็ยังไม่เสียชีวิตและเป็นอิสระอยู่เช่นกันเจ้าอัคคีบอกเป็นไปตามที่คาดหมายเพราะนั่นคือกลลวงเพื่อเบนความสนใจเพราะดินแดนแคว้นวารีเหนือไม่เคยเป็นเป้าหมายที่แท้จริงเจ้าอัคคีได้ส่งตัวอาซูล่าเข้าบุกยึดเมืองโอมาชูและจับตัวราชามาได้สำเร็จอาซูล่าประกาศชัยชนะในการยึดครองโอมาชูท่ามกลางเหล่านักรบอย่างฮึกเหิมและพร้อมที่จะบุกโจมตีเมืองอื่นๆต่อไปหลังจากนั้นไม่นานนักปราชญ์ได้บอกถึงวิธีคิดค้นการเคลื่อนไหวบนท้องฟ้าถึงแม้จะยาวนานเป็นหนึ่งร้อยปีแต่ก็ใกล้ที่จะได้เห็นการกลับมาของดาวหางโซซิสแล้วซึ่งเป็นเหมือนขุมพลังในการล่าอาณานิคมของผู้กระหายอำนาจแห่งแคว้นอัคคีต่อไปศึกสงครามยังไม่จบสิ้นแองจะสามารถกอบกู้โลกจากเหล่าคนชั่วได้หรือไม่ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนังสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ